ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีนะ ผมวันนี้จะมาทำกับข้าวนะฮะ คงทำได้อีกไม่นานแล้วล่ะ เพราะว่ามือไม้มันสั่นอย่างที่ผมเคยบอกทำไม่ค่อยดีนักทำก็เอาเรียกว่าพอใช้ได้ล่ะนะ วันนี้จะมาทำเต้าหู้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นวิธีที่ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากครับ ผมทำอย่างง่ายๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวตามมาดูครับ แบบง่ายๆอะครับ ครับ เรียกว่าแบบสมัยก่อนเลย แบบจีน คือเต้าหู้ ต้องแขกมานะครับ ถึงเรียกว่าเลี้ยงเต้าหู้ นั่งเดี่ยวจิ้วเกี่ยวจ่อนางแขะไล่อ่ะ就是豆干酒นะ就是นางแขกกับหอเพงอิ่วปกติไม่ค่อยได้กินเต้าหู้หรอกครับ กินแต่ผัก กินแต่มันว่ากันอย่างนั้นเถอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้ว นี่วันนี้ทำก็กึ่งทันสมัยแล้วไม่ได้แบบโบราณ ก็คือเต้าหู้สองชิ้น แล้วก็กูช่ายต้นของเราเอง เมื่อกี้ไม่ได้ออกไปตัดให้ดู เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก็ได้ว่ากูช่ายครับ นี่แหละครับ สวนกูช่าย สวนกูช่ายของเราเอง นี่คุยให้มันตลกนะจริงๆใช้ยางลูกล้อล่ะมาใส่ดินนะนี่ที่ตัดมาวานนี้ตัดมากี้เนี่ยนะแล้วมันก็ขึ้นแล้วขึ้นเร็ว กูช่ายนี่ขึ้นเร็วมากเลย ง่ายๆปลูกก็ง่ายๆครับกูช่ายประมาณสัก2 ขีดนะ2 ขีดเห็นจะได้ คือเราเอาเต้าหู้ไปทอดก่อน เดี๋ยวตามผมตามมาดูวิธีง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก แล้วก็หมูสามชั้น สมัยก่อนนี่ไม่มีหมูนะฮะ ไม่ใช่ไม่มีหมูมี แต่ว่าไม่มีเงินจะซื้อหมู อยากจะกินแต่ไม่มีเงิน เดี๋ยวนี้ต้องทำแบบเรียกว่าอร่อย คนชอบถามผมว่าแล้วมีเหรอสมัยก่อนมีซุปเหรอมีไอ้โน่นมีไอ้นี่บอกมันมีแต่เราไม่มีเงินซื้อ แต่ว่าซุปไม่มีนะอย่างซุปคนอร์อะไรอย่างนี้ไม่มีใส่แต่เกลือนะ เดี๋ยวนี้ทำแบบอร่อย ถ้าทำไม่อร่อย ไม่มีคนกินแล้ว ก็เรียกว่ากึ่งทันสมัยแล้วเราว่าอย่างนั้นเถอะแต่ว่าผัดแบบโบราณว่ากันอย่างนั้นเถอะนี่แหละครับ ก็มีอะไรล่ะ เห็ดหอมที่เคยให้ดูแล้วตัวที่ตุ๋นให้ดูนะนี่สุกแล้วหมดแล้ว เพียงแต่ก็เดี๋ยวเราผัดใส่ลงไป น้ำตาลก็ครึ่งช้อน ซุปก็ประมาณครึ่งช้อนนะฮะซุปก็อยู่นี่เดี๋ยวนี้ต้องใส่ซุปแล้ว สมัยก่อนใส่แต่เกลือ ไม่มีซุป ใส่กระเทียมกระเทียมวันนี้จะไม่ใส่ไม่หั่นเป็นแผ่นๆแล้วคือเอาแบบทุบจริงๆแล้วทุบอร่อยกว่าแต่ว่าตามเหลาเขาต้องหั่นเป็นแผ่นๆเพื่อให้มันมีปริมาณหมูสามชั้นเดี๋ยวเราค่อยใส่นะฮะเดี๋ยวเราก็หั่นให้ดูวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยากครับแต่ว่าเมื่อกี้เราต้องปิดไว้ก่อนเพราะว่าเกี่ยวกับโควิดเลยต้องปิดไว้นะเดี๋ยวทำให้ดูวิธีง่ายๆก็หั่นผักก่อนเลย ผักหั่นยาวหน่อย นะ แล้วเราก็ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะวิธีง่ายๆไม่มีอะไรยาก เพราะว่าผักกู๋ใช่เนี่ยปกติ เขาก็กินดิบอยู่แล้วไม่ต้องผัดให้สุกมากแต่เราเพื่อ เกี่ยวกับไอ้โรคโควิดเนี่ยเราต้องพยายามผัดให้มันสุกนะแล้วเรานี่ก็ใส่ลงไปในน้ำเลย ครับนี่ใส่ลงไปในชามว่าอย่างนั้นเถอะเดี๋ยวเราเททีเดียวทั้งหมดเลยนะเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก นะ แล้วเราถ้าจะใส่น้ำตาลลงไปเลยก็ได้ น้ำตาลใส่ในนี้เลยก็คนคนคนหน่อยน้ำตาลใส่ลงไปเลยนี่ ง่ายๆซุปก็ใส่ลงไปเลย นะ ไม่มีอะไรยาก นะฮะ แล้วก็ อย่างเห็ดเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลยนี่เราก็คน นะคนให้มันเข้ากัน เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ งานของผมง่ายๆทั้งนั้น ก็คือนี่ใส่ซุปเสร็จแล้วส่วน หอยนางรมเราใส่ทีหลังไม่ต้องรีบใส่ประเดี๋ยวมันจะเอาขึ้นแล้วค่อยใส่นะฮะนี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ทุบกระเทียม หั่นเต้าหู้คง หั่นให้ดูเลยก็ได้วิธีง่ายๆนะหั่นเต้าหู้ ครับ ครับทุบกระเทียมนี่นะครับ แล้วก็เต้าหู้ก็หั่นให้ดูแล้วเป็น4ชิ้นนะฮะทุบกระเทียมแล้วก็เอาเปลือก ออก นะ แล้วก็เอาเปลือกมันทิ้งไปว่าอย่างนั้นเถอะ จริงๆแบบนี้มันจะกินอร่อยกว่าแต่ตามเหลาเขาไม่นิยมทำกันอย่างนี้มันดูแล้วทำให้มันไม่มีปริมาณไม่มีคุณค่าว่าอย่างนั้นเถอะเหลาก็ต้องทำให้มันดูสวยงามนะนี่เราแกะอย่างนี้ออกก็ถือว่าเสร็จแล้ว ส่วนกระเทียม กับหมูสามชั้นเราไว้รวมกันแล้วประเดี๋ยวเทลงไปผัดเลยทีเดียวแล้วค่อยใส่กู๋ใช่เป็นวิธีที่ง่ายๆครับเราก็ตอนนี้จะติดเตาแล้ว ครับตอนนี้ติดเตาแล้วใส่น้ำมันเลย ใส่น้ำมัน ครับเป็นวิธีง่ายๆครับ ใส่น้ำมัน นะ แล้วก็เอาเต้าหู้ใส่ลงไปทอดเลย นะ เอาเต้าหู้ใส่ลงไปเลย เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับแล้วเราก็คอยดู แล้วก็ กลับอีกด้านหนึ่ง ให้มันลงไปทอดมันจะได้เหลืองเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากเป็นของง่ายๆครับนี่เราก็จะเริ่มกลับได้แล้วนะเขี่ยดูก่อนว่ามันเป็นยังไง นะครับเป็นของง่ายๆไม่มีอะไรยาก ครับ ครับ นี่แหละครับ เราก็กลับ ที่ด้านที่ยังไม่ได้ทอดก็ให้มันใส่ลงไปทอด ให้มันเหลือง ครับง่ายๆนี่แหละครับ ครับ นี่ก็เสร็จแล้วหนึ่งด้านเดี๋ยวเราก็กลับอีกข้าง อีกด้านข้างๆอ่ะก็ใช้ได้ ครับเท่ากับทอดให้มันทั่วๆให้มันเหลือง เรียกว่าทอดให้มันเหลืองให้มันสุกว่ากันไงแปลกันง่ายๆว่าอย่างนั้นเถอะให้มันสุก พอสุกเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นใส่จาน นะแล้วก็ผัดกู๋ใช่ เทใส่ลงไปก็ถือว่าเสร็จไม่มีอะไรยากเป็นของง่ายๆนะฮะ แล้วเราก็เติมน้ำอย่างที่เมื่อกี้ยังไม่ได้บรรยายว่าน้ำประมาณ1ถ้วยแต่เราไม่ต้องใส่หมดฮะน้ำไม่ต้องใส่หมด นี่ก็ถือว่าจะเสร็จแล้วนะฮะ ก็ถือว่าอย่างนี้ก็จะเสร็จแล้ว เนี่ย มันเหลืองหมดแล้ว นะด้านไหนไม่เหลืองเราก็เอามาทอด ให้มันเหลือง ง่ายๆไม่มีอะไรยาก นะฮะ นี่จะเหลืองแล้วสวยแล้ว นี่ก็ใช้ได้แล้วอย่างนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะฮะ ถือว่าเสร็จแล้วใช้ได้แล้ว ก็จะเอาขึ้นแล้ว อย่างนี้ถือว่าจะเอาขึ้นแล้วนะ ต้องปิดก่อน ครับนี่ก็เอาขึ้นใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาหมูสามชั้น พวกเนี้ยลงไปผัดในกระทะ นะฮะเพื่อให้มัน สุกว่างั้นแล้วก็ราดอยู่ข้างบนอีกครั้งหนึ่ง ครับติดเตาแล้วครับทีนี้ก็เอาน้ำมันใส่ลงไปเลย เอาน้ำมันใส่ลงไปนิดหน่อย ที่เมื่อกี้ทอดนั้นก็ได้นะแล้วก็เอาหมูสามชั้นใส่ลงไปเลย นะเอาหมูสามชั้นใส่ลงไปผัด พร้อมด้วยกระเทียมนี่เป็นของง่ายๆครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนไม่ได้ใส่หมูสามชั้น แล้วก็เอาผักกู๋ใช่ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ง่ายๆไม่มีอะไรยาก เอากู๋ใช่ใส่ลงไปผัด ไม่กี่ทีก็ถือว่าเสร็จแล้วเพราะกู๋ใช่นี่เขากินดิบนะฮะ ปกติเขากินดิบอยู่แล้วกู๋ใช่ ไม่ได้กินสุก นะฮะแล้วก็เอาเห็ดหอมอะ ที่บอกใส่ลงไปเลยเพราะเห็ดหอมเราใส่ทีหลังไม่ต้องใส่ก่อนนะฮะ ครับนี่อย่างนี้ก็น่ากินแล้ว ครับ นี่แหละครับใส่เห็ดหอมลงไปเลย ง่ายๆ แล้วก็ จะเติมน้ำก็ได้ไม่เติมก็ได้ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยได้นะ ใส่มานิดหน่อยครับ นี่แหละครับง่ายๆนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยได้ ครับ เนี่ยง่ายๆอย่างนี้เสร็จแล้วสุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการก็เสร็จเรียบร้อย ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วอย่างนี้ก็ปิดไฟ ครับปิดไฟแล้วก็ เอาขึ้นมาใส่จานง่ายๆแค่นี้เอง ครับนี่ก็ ตักเทใส่จาน เนี่ยฮะ ก็คือพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อย ง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ ครับขั้นตอนนี้ก็เสร็จแค่นี้แล้วเดี๋ยวผมตั้งไว้ที่โต๊ะให้ท่านดูว่า มันจะออกในรูปแบบที่สวยหน่อย ครับก็คือแบบนี้แหละครับ นี่ดูรอบๆได้ว่าอ๋อสีสันก็คืออย่างนี้ครับ นี่แหละครับเต้าหู้เหลืองหรือเรียกว่าเต้าบางคนเรียกเต้าหู้อ่อนเหมือนกันแหละครับก็คือแบบเดียวกันเต้าหู้เหลืองเต้าหู้อ่อนก็คือแบบนี้แหละครับ ก็นี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ต้องขอบคุณคนที่ท่านที่ติดตามด้วยครับ ครับนี่แหละครับ เรียกว่าถ่ายบนโต๊ะ ให้ท่านดูว่าเป็นแบบนี้ ต้องขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามครับรายการเต้าหู้เหลืองหรือเรียกว่าเต้าหู้อ่อนผัดกับกู๋ใช่ก็คือผัดแบบโบราณแต่ว่าไม่ใช่ แบบ โบราณแท้เรียกว่าผสมกับสมัยใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนไม่ได้ใส่หมูสามชั้นผัดแต่ธรรมดานะฮะครับอยากจะกินเหมือนกันแต่ไม่มีเงินจะซื้อว่ากันอย่างนั้นเถอะ <laughs> มันจำเป็นต้องผัดแบบธรรมดาแล้วก็ใส่แต่เกลือไม่มีแหละครับซุป หมูมีแต่ว่าไม่มีเงินจะซื้อว่ากันอย่างนั้นเถอะก็คือกินแต่ธรรมดามีเต้าหู้กินก็ถือว่าดีมากแล้วต้องแขกมาอย่างที่ผมบอกถึงอยากกินเต้าหู้เต้ากัวจิ้ว是人客的好朋友，就有人客来才有食豆干酒，普通就是食菜，也去豆干，哇，落汤一点，落香点，无食咯，就是食菜黄椒，人正上下担食黄椒问米价，那是点食黄椒，กินแต่มันว่าอย่างนั้นเถอะขอบคุณมากครับที่ท่านติดตามชม。